3 วิธีแก้ทำออนไลน์แต่ไม่เป็นตัวเองเพราะเกรงเสียภาพลักษณ์ยังมีอีกหลายๆคนนะคะที่ตัดสินใจแล้วว่าจะเข้ามาทำออนไลน์แต่ยังไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ 100% นะคะอาจจะมีความคิดว่าเราจะต้องทำตัวเหมือนดาราไหมจะต้องแต่งตัวสวยจะต้องพูดเก่งหรือว่าจะต้องไปเลียนแบบใครที่เราคิดว่าเขาจะเป็นต้นแบบให้กับเราหรือเปล่าวันนี้ก็มี3วิธีที่จะแก้ไขปัญหาการไม่เป็นตัวเองแบบนี้นะคะข้อแรกคือคุณจะต้องหยุดกังวลกับคนรอบข้างนะคะหยุดกังวลว่าเขาจะคิดกับเรายังไงถ้าเราออกมาทำออนไลน์หรือว่าถ้าเราแต่งตัวแบบนี้ทำคลิปแบบนี้ให้ความรู้กับคนอื่นแบบนี้คนรอบข้างเราเขาจะรู้สึกยังไงคนนั้นจะวิพากษ์วิจารณ์เราว่ายังไงหรือว่าคนนั้นจะไม่ชอบเราหรือเปล่าจะไม่คุยกับเราไหมจริงๆคนเหล่านั้นเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยก็ได้หรือเขาอาจจะไม่ได้คิดลบกับเราเลยก็ได้แต่เป็นเราเองนี่แหละค่ะที่สร้างกำแพงแล้วก็สร้างความคิดที่น่ากลัวขึ้นมาเองทำให้ไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองแบบ 100% เพราะว่ากลัวว่าจะโดนคนอื่นเขาว่ากลัวจะโดนคนอื่นวิจารณ์หยุดกังวลกับคนรอบข้างให้ได้นะคะแล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากทำข้อ 2 คืออนุญาตให้ตัวเองเนี่ยรักตัวเองอย่ารอให้คนอื่นมารักเรานะคะรักตัวเองเนี่ยหมายถึงว่าอนุญาตให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำอนุญาตให้เราได้ทำในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขอย่าไปรอว่าคนนู้นจะต้องอนุญาตฉันก่อนเพราะว่าถ้ารอจนถึงวันนั้นแล้วเขาไม่อนุญาตในสิ่งที่เราอยากทำแล้วเรามีความสุขล่ะคุณก็จะรู้สึกนอยรู้สึกน้อยใจถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเราเองมีความสุขไม่ได้เดือดร้อนใครตัดสินใจแล้วทำไปเลยอนุญาตตัวเองนะคะเพราะว่าไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเองว่าเราทำอะไรแล้วสำเร็จนอกจากเราทำให้เขาเห็นบางคนอาจจะคิดว่าเพื่อนๆในกลุ่มหรือเพื่อนๆรอบข้างเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยมันเป็นเสียงเล็กๆที่มาทำให้คุณไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะถ้าเรายังต้องทำอะไรที่เหมือนกับคนรอบข้างหรือทำอะไรที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ต่างจากคนส่วนใหญ่เขาทำกันนะคะเพราะฉะนั้นพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณอยากทำเนี่ยมันมีประโยชน์และมันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจริงๆข้อ 3 อันนี้สำคัญนะคะทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นการที่คุณออกมาทำออนไลน์ทำประโยชน์ดีๆให้กับสังคมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำเรื่องที่มันผิดศีลธรรมหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนคนอื่นได้รับความเดือดร้อนอันนั้นก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้ทำสิ่งดีๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกอย่างที่ทำในโลกออนไลน์จะต้องผ่านการคิดไตร่ตรองมาก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะจะต้องคิดก่อนที่จะพูดออกมาคิดก่อนพูดแล้วก็คิดก่อนที่จะลงมือทำด้วยถ้าคุณทำได้ทั้ง3ข้อนะคะรับรองเลยว่าคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเสียภาพลักษณ์เพราะว่าก้อยเองก็เคยติดปัญหานี้มาก่อนเหมือนกันว่าเป็นหมอแล้วจะออกมาทำออนไลน์มันทำให้เราเสียภาพลักษณ์ของความเป็นหมอไหมแต่เมื่อคิดพิจารณาดีๆนะคะสิ่งที่ทำเนี่ยมันคือสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็ได้ช่วยคนอื่นด้วยโดยที่เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คนที่ตัดสินใจได้ก็คือคุณนะคะรักตัวเองแล้วก็อนุญาตให้ตัวเองทำในสิ่งที่รักแล้วคุณก็จะมีความสุขกับทุกๆอย่างที่คุณทำในโลกนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ